คลองข้ามไปบึงบอระเพ็ดค่ะ นี่คุณยายนั่งอยู่ด้านหลัง
สวัสดีค่ะทุกคน EP นี้พี่ตุ๊กก็เพิ่งจะมีเวลาตัดคลิปที่พาคุณยายเที่ยวบึงบอระเพ็ดมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ซึ่งก็พาไปเมื่อหลายเดือนที่แล้วค่ะ เพิ่งจะได้ตัดคลิปมาให้ได้ชมนะคะ ก็พาคุณยายเที่ยวคุณยายบอกมาผ่านตลอดไม่เคยได้แวะเลยไปเที่ยวกับคุณยายกันค่ะ
นั่งชมวิวค่ะ คุณยาย ใช่ สุดนี่ยาว สุดลูกหูลูกตาไปทางนู้นค่ะ นู้น ถูกต้อง ถูกต้อง ยาวไปเลยค่ะคุณยาย ท่าเรือที่เราจะข้ามไปเมื่อกี้นะที่เขาปรับปรุงอยู่ตรงฝั่งโน้นนะคะ เราไม่ได้เข้านะคะ เราก็เลยอ้อมมาทางด้านนี้ค่ะ เป็นท่าเทียบเรือค่ะ ทางนี้เราก็เลยมาดูวิวน้ำทางด้านนี้ค่ะ มาเที่ยวบึงบอระเพ็ดค่ะ ทำบุญเสร็จแล้วก็พาเที่ยวก่อนเข้ากรุงเทพใช่ไหมคะคุณยาย ยิ้มหน่อยค่ะ ย้อนแสงเนาะ คุณยายมองใหญ่ คุณยายบอกว่าน้ำกว้างไปถึงไหน มันไปถึงไหน คุณบอกนู้นไปทางนู้นเลยค่ะ บึงบอระเพ็ดค่ะ นี่บรรยากาศ อันนี้ก็มันมีสถานที่พักด้วยนะคะ ทุกคนเป็นรีสอร์ทค่ะ นี่ตึกทางด้านนี้ ใครจะมาเที่ยวบึงบอระเพ็ดก็จองที่พักได้นะคะ มาพักที่ตรงนี้ได้ค่ะ จะสัมมนาจัดเลี้ยงได้หมดค่ะ เป็นอาคารอยู่ฝั่งนี้นะคะ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นท่าเทียบเรือค่ะ เมื่อกี้ไปมาแล้วพอดีเขากำลังปิดปรับปรุงอยู่นะคะ เราก็เลยพาย้อนมาทางนี้ค่ะ คุณยายเขาอยากแวะเที่ยวบึงบอระเพ็ดค่ะ เดี๋ยวจะพาคุณยายไปดูจระเข้ด้วยค่ะ ฝั่งนู้นนะคะ เราก็ให้ดูบรรยากาศตรงนี้ก่อนค่ะ บึงทางด้านนี้นี่เขาลอกคลองเขาขุดขึ้นใหม่แล้วเขาก็จะถมฝั่งนู้นสูงๆที่เรามองเห็นนะคะ แล้วก็เราจะขับวนรอบไปทางด้านนู้นค่ะ ทางด้านนู้นที่มีบ่อจระเข้นะคะ ไปค่ะ ไปจุดอื่นต่อเลยค่ะ ทุกคน เราก็จะพาไปชมค่ะ ทำบุญเสร็จแล้วก็เที่ยวต่อ บายบายค่ะ ทุกคน ดูคุณยายได้เที่ยวแล้วคุณยายเดินไขว้หลังเดินแล้วค่ะ แฮปปี้แล้วใช่ไหมคะคุณยาย คุณยายไม่ได้ยินค่ะ คุณยายเดินนำหน้าไป ไปค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ เราไปที่จุดโชว์จระเข้นะคะ เขาก็จะเปิดให้ชมในรอบบ่าย ก็เลยไม่ได้รอชมนะคะ แล้วก็ประมงน้ำจืดนะคะ ก็คือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจืดนะคะ เราเคยเข้าไปแล้วนะคะ เลยไม่ได้พาคุณยายเข้าไปอีกรอบหนึ่ง ก็เลยเดินทางกลับเข้ากรุงเทพเลยค่ะเพื่อนๆ เราอยู่ที่ถนนพระรามที่ 5 ค่ะ นี่เรา เจอพระอาทิตย์กำลังจะคล้อย ตกดินยามเย็นอีกแล้วค่ะ ก็ชมวิวบรรยากาศ ถนนพระรามที่ 5 ค่ะ อันนี้อยู่ระหว่าง ถนน ที่จะตรงไปมทบ 11 นะคะ ที่จะไปถึงข้างหน้าก็จะเป็น สะพานเกษโกมลค่ะ นี่ฝั่งนี้ก็บรรยากาศ สวยๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็น โรงเรียนศรี โรงเรียนเสนาธิการทหารบกนะคะ ทางด้านนี้ค่ะ นี่ทางด้านหน้าก็ แดดร่มลมตกพอดีค่ะ ทางด้านนี้ก็นี่พระอาทิตย์ยามเย็นค่ะ ข้างหน้าเรานี้เราเลี้ยวขวาตรงสะพานเกษโกมลค่ะ ติดไฟแดงอยู่ค่ะ วิวสวย ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปยามเย็นอีกแล้ว เราก็แชะได้ค่ะ นี่ ค่ะเดี๋ยวรถออกตัวเราก็จะไป สิ้นสุดอยู่ที่หน้ามทบ 11 นะคะก็เปลี่ยนมทบ 11 เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะคะเรายังเรียกชื่อเดิมอยู่ ไฟแดงยาวเลย เขาเรียกว่าตรงนี้เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรนะคะลืมชื่อแล้ว อ่านชื่อ ไปค่ะรถเคลื่อนตัวแล้ว ชมยามเย็นไปค่ะดูพระอาทิตย์ยามเย็น 17 วินาทีรถเยอะมากเลย เสาร์อาทิตย์นี้ค่อนข้างแน่นทุกเส้นทางเลยที่เราไปมาวันนี้ รถติดทุกสายเลย โอเคเราติดไฟแดงแล้วเลี้ยวได้ไหมคะ อ้าวเลี้ยวได้ค่ะ ไปเลยค่ะนี่พอข้ามมาเส้นบ้านเราโล่งเลยค่ะทุกคน ถนนโล่งมากเลย นี่เดี๋ยวจะอ่านป้ายเนี่ยแต่ก่อนเป็นตรงนี้เขาเรียกมทบ 11ก็เปลี่ยนชื่อเป็นมองไม่เห็นป้ายชื่ออีกแล้ว มองไม่เห็นเราก็ดูวิวด้านหน้าไปค่ะ ด้านหน้าเราก็ จะเป็นสามแยกไฟฉายค่ะเดี๋ยวเราก็จะไป เอ้ยขอโทษไม่ใช่สามแยกสามแยกพิชัยค่ะต่อไปสามแยกไฟฉายซะละอุ้ยวิวสวยมากเลยวิวยามเย็นเส้นนี้ เอ๊ ชมเมืองกรุงเทพค่ะ วันนี้บรรยากาศดีค่ะเมืองกรุงเทพเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาเอ้ยเลี้ยวซ้ายแยกนี้นะคะ ด้านขวามือเป็นปตทค่ะ เราเลี้ยวซ้ายอยู่ที่สามแยกพิชัยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ทุกคนจะถึงบ้านแล้วค่ะ จะถึงเป้าหมายแล้วค่ะ นี่พระอาทิตย์บรรยากาศยามเย็น ไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีเช้าวันใหม่เราก็มาทอดปลาให้คุณยายกินกับข้าวเหนียวกันค่ะ
กินข้าวเหนียวอร่อยอร่อยจ้า จ้า ปลาหวานวันนี้ปลาหวานไม่มีงาปลาหวานธรรมดาค่ะ
วันนี้ก็ชมต้นไม้สวยๆไปก่อนค่ะ กำลังโดนแดด แดดรำไรค่ะ ชมนกค่ะ แล้วก็ชมแมวโน่นนั่งอยู่บนโน้นค่ะ ลงมาลูก
พี่ตุ๊กเองค่ะ น้องเขาจะอยู่ข้างบนนะคะ อยู่ด้านบนโน้นค่ะ แล้วก็โดนปิดหน้าต่างเข้าบ้านไม่ได้ไอ้หนูไปไหนมา อันนี้เราจะเลี้ยงข้างบนนะคะ ตัวเดียวเลี้ยงอยู่บนบ้าน เราจะมีแมวเยอะค่ะที่บ้านก็แยกๆกันอยู่นะคะ ลงมาลงมา เอ๊ะน้องหมิวลงมาลงมา
พี่ตุ๊กก็พาเพื่อนๆชม ต้นไม้ชมแมวแล้วนะคะ เราก็จะพากันมารดน้ำต้นไม้ค่ะ เพิ่มความสดชื่นให้ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ก็จะได้รับน้ำค่ะเพื่อนๆ เย็นชุ่มฉ่ำเลยค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มารับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ